โอเค
โอ้สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้มาล้าง
เอาหัวขึ้นอีก
มาสอน ทำความสะอาดเครื่องขุดbitcoinนะบอร์ดนะ hash board สิ
ไปใกล้ๆเลย
เห็นไหมครับ ทำความสะอาดนะฮะ ใช้อุปกรณ์หนึ่งกระบะ
อะไร เหรอ
นะครับ
อะไร
กระบะสองซันไล อะไรครับ ก็สามก็แปรง นี่ครับแปรงขัดรองเท้าแปรงขัดไอ้เนี่ยครับ แล้วก็น้ำ
ปีนมาทำไม
เทน้ำลงกระบะนะครับ
ถ้าวันนี้เสร็จแล้ว
อันนี้แผง
แผง
นี่ครับ นี่เครื่องขุดbitcoinรุ่น S9 นะฮะ antminer นะ S9 มีทั้งหมด3แผงเดี๋ยวล้างทีละแผง เนี่ยเราล้างนะใส่ไปเลยอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับ ดู เห็นไหมครับล้างตามซี่ลวด แผงวงจร อันนี้ก็ได้ นะครับ ล้างแบบนี้นะครับล้างเสร็จแล้วก็ไปตากแดดเดี๋ยว นะครับ มีสองฝั่งนะครับ ฝั่งนี้เสร็จก็มาฝั่งนี้เห็นไหมครับ นี่ก็เหมือนเดิมทำเหมือนเดิม นะครับ ล้างกันอย่างนี้เลยครับ ล้างซันไล น้ำเปล่านะครับแล้วก็ซันไล แต่สำคัญคือต้องตากให้แห้งนะครับ ให้เข้าได้กันนี่ เห็นไหมครับ
โอ้
นะครับ เดี๋ยวครับผู้ชม นี่ทั้งหมด3แผงนะเดี๋ยวล้างทุกแผงเลย แผงข้างหน้ามันจะตันเยอะนะครับ นี่ครับ ล้างเสร็จ เราก็ไปตากแดดนะครับ นะครับ
ต้องล้างน้ำเปล่าต่อไหม
ใหม่ไหมครับ ใหม่เอี่ยมไหมใหม่ไหม
ไม่อยู่
เห็นไหมครับ เรียบร้อย แล้วก็ไปหาที่วางตากแดดนะไปเอาลังไงลังมานึงไป
มัน
ลังเนี้ย ลังแบบเนี้ยลังบางๆไปวางในพื้นเร็ว เอาลังมา
ผ้าได้ไหม
เอาลังอ่ะกระดาษลังอ่ะ ไอ เดี๋ยวเอาน้ำฉีดออกไหม
ไอ้นี่ของไอวินได้ไหม
ไม่กระดาษลังมันจะได้ซับน้ำด้วย เอาไอ้
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
เดี๋ยวตามฉีด นั่นแหละไปวางนอกที่ร้อนๆอ่ะ เอาน้ำแป๊บฉีดมาพี่ตามมา เอานี่ก็ได้นี่นี่ก็ได้ใช่ไหม
ล้างเหรอ ล้างเลยจุ่มเลยเพิ่งไอ้นั่น
อันนี้ล้างซันไลออกนะครับ แล้วก็ล้างซันไลออก เห็นไหมครับ
เออ
โอเค ทีนี้ก็เสร็จก็ไปตาก
แค่นั้น
วาง วางเลย วางดีอยู่ข้างหน้าเนี่ยวางเลย
วางไว้โต๊ะไหม
ไม่ต้องวางเลยวางกันเลยวางไว้ นี่ไปตากไว้
อ่ะ ไปเลยมือเลอะเลยนะ
นี่เลยตากไว้ จบ
เอาจบหน่อยไอ้พี่มันเดินตามตูดอยู่นะ
มา เดี๋ยวใครที่อยากล้างอะล้างไปเรื่อยๆนะแล้วตากไว้งั้น โอเคงั้นฝากไว้แค่นี้ เดี๋ยวก็ไปประกอบกันนะสวัสดีครับ